แล้วเอาฟ้อนเด้งฟ้อนเด้งหยังเอา
เมีย
เฮ้ย
เอ้ยเอาดิ้นกันเนี่ยดิ้นกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ว่าคือดิ้นกันเนี่ย
อย่าอย่าขับกินฟรี
ไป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  แหม จะมายังจะมา
เดี๋ยว
ยังจะกินสองอีกไปยังเหรอ
มาเพื่อ
มาเก้าดิ
เฮ้ยมาเก้า
มาเก้าดิ
มาเก้ามาเข็ดบ่
บ่เข็ดบ่เข็ดไปอีก
มาเข็ดมาเข็ดบ่
ไปอีกไปอีกไปอีก
มาเข็ดบ่ เฮ้ย
ขึ้นไป
ขึ้นไป อย่าครับอย่า
ขึ้นไปนี่ไปยัง
ไปรอดกินฟรีเหรอเนาะ
กินจะได้
กินสอง ไปเนาะ
กินสองจะได้ เหรอ กินสองได้
เอาบ่ขึ้นหันไป
เดี๋ยวใจเย็น
กินสอง
กินสองยังไง
กินเลย
มาอีกมาเก้าเอ
สองกินสอง้
ยบ่ได้กินสอง
กินสอง
เอาสองคือกันเอา
สองสองสองตึ๊บตึ๊บ
โอ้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 
เนาะ เอาเขาที่ละเขาที่ละ
ฮอดไปก็ฮอดไป
เข้าแล้วครับผมเข้าแล้วครับผมเอา
เขาฮัดไป เขาฮัดไป
ง่วงวะนะ
ปุ๊บมานี่
ปึ๊บไปหันปึ๊บไปหัน
เอามากินนี่ข้าตัว
เอา เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กักพอดีเลยนี่หว่าไม่ทันไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
ออกออกออก
ออกออก
ออกก่อนออกซะก่อนออกซะก่อน
ออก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  อย่า
ออกซะก่อน เฮ้ยมานี่เต
อย่า
เอาคือบ่ใจเด้
เอามาสองเดียว
อ
โอ้ยยังเลย
จะเหลี่ยมจะเหลี่ยม
จะไม่เหลี่ยมดิเดี๋ยว
มีเรื่องไหนเนาะ
ฮะ
เอาใจสองที่ล่ะ
ฮะ
มีเรื่องเหรอมีเรื่องอยู่วะ
มาเหลี่ยมเป็นยังไง มาดีก่อนเอาเอาเอา
มาดิก่อน
เอากิน
กินแล้วเนาะ
กิน เอา
โอ้เราอยู่สูงเถอะวะ
มาเลยมาเลยดุยๆเลยมาดุยๆเลย
ไป
กิน
ไป
ไหลกินเลยไปยัง
ไม่กินแล้วเนาะโอ้
ไปกิน
ยโอ้ย
กิน
เอ้ย
เออเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วโอ้
ไป
กินเลย
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ให้แก้อีกตา
เอามา แก
มึงจะวางไผ
หนึ่งเอา
มาจากไสเจ้ากรุงเทพอ่ะ
พอได้พอได้ 2-1โอ้ยอย่าดีใจ2-1อยู่โอ้ยชนะแค่ตาเดียวนะ
เนื้อแต่
เฮ้ย
มีเสมอมีเสมอตอนนี้
เฮ้ย
ตีนะ
มีเสมอ
เฮ้ย
ตานะไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เอาให้
เฮ้ย
ไป
ย่าให้เต้าเหรียญกับเจ้าเลยพ่อใหญ่เอายาน
เฮ้ย เจ้าเหลืองเลย
ขนาดนั้นเลยดิไป
เลยเด้อ
เอา
มาเกาอีกแล้วมาเกาอีกแล้ว
มาเก้าอีกมา มาเก้าอีกมา
ไป
มาเก้าอีกมา
เอายานเลยเด้อ
ไป
อย่าได้เกิดอย่าได้เกิด
เดี๋ยวไปไม่เกิด
ไป กินไป
ไม่ได้เกิด
กินไปกินไปขึ้นไป
แม่
ตุ๊ดมาเราตุ๊ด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 
ไปรถเป็นยังล่ะ
ไปเอา
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ไป
ไป
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เนี่ย เขาขึ้นมาเขาเนี่ย
ไปได้แล้วไปเดี๋ยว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 จะไปได้เอามานี่เพียง
ไปย่างมาโลดตัวเป็นยัง ไปย่างมาเป็นยังล่ะ
บ่ได้สอง นี่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ไปเล่นหมากกักกันตัว
มานี่ปั๊บ นี่
นี่
หมาก
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
สิเล่น
เฮ้ย
เราดิแง่สองเจ้าแล้ว
โอ้ยโอ้ย
หมากสิเล่นเอาเชิงบ่เอา
เต้นแล้ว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 เอาฟ้อนดึงฟ้อนดึงหยังเอา
มาเมีย
เฮ้ย
เอ้ยเอาดิ้นกันเนี่ยดิ้นกันเนี่ย
เฮ้ย
ตาย
อ่า
ว่าก็ดิ้นกันเนี่ย
พี่ไปลูกน้องพี่ไหม
ยาเขากินฟรี สอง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 กิน
มี นะ
โอ้แพ้ซิโรลาบเลยว่ะ
เอาไปทำอะไร
กิน
เออโอ้ขาด
โอ้ ขาดมาตาเดียว
พอ เดี๋ยวลูกจะแก้มือ
ยังอีกเดียว
เอ้ยไปยังอีกตาเนี่ย
ยังไม่ได้ให้แก้มือ
เออยังมีแต่ยังโอ้ขาดสามเลยเนาะ
ขาดมาตามเยอะ
ขาด
มาอีกไหม มามันนี่บ่ขาดหรอก เดี๋ยวก็ใจเย็นเด้อ
เออเอาจริงนะเอาจริงนะพ่อใหญ่
0933
จริงแล้วเด้อบัดเดี๋ยวจริงแล้วเด้อบัดเดี๋ยว
เอาแบบบ่ต้องให้ได้สู้อีกเลยนะแบบ
849
หมากไม่กันไป
466
มือนั้นมาถามข่อยว่าอยากเจอผู้เก่งๆนะเจอพ่อใหญ่ได้ก่อน
หมากไม่ซะก่อน
อยากเก่งกูเก่งที่เก่ง
เออเบ้าข่อยโอ้ย
มา
ข่อยว่าเดี๋ยวเจอพ่อใหญ่เถอะดอก
หมากเก่าเด้เนาะมันจะเป็นหมากเก่าเด้เนี่ยบ่ได้หมากนั่นตายสอง
เอามาเกาเกา
เอา
หมากนี้บ่ได้เด้เนาะ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยว
มาเก่าเลย
เอาไม่มีแต่อย่าง
ไม่มีแต่อย่าง
มีตัวเดียวอ่ะขึ้นไปเสียสอง
นี่แหละนี่แหละ
ไม่มี
ไม่มีแต่อย่าง
ไม่มีแต่อย่าง เอาเจ๋ง
เอาแม่
กินบ่
เอาหมดตัวดิ
เอา
เงี้ยสองเงี้ยสอง
นั่นบ่ต้องเงี้ยบ่ต้องเงี้ย
แง่ได้บ่ต้องแง่ดิเอา
บ่ต้องเงี้ยเขาไม่จะไปแล้วเจ๋งนั่นน่ะ
แง่ตัว
แม่นี่เลีย แม่เอาอีกแล้วเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้วเอาเต้นอีก
หมดเวลา
หมดเวลา
เบิดเวลา
เอาเสมอตัวสนะ
เบิดเดี๋ยว
กินสองกินสองกินสองอย่ากินฟรีกินฟรี
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
คารวะอาจารย์
เลยก็ละวะแล้วบาทเลย
โอ้โห